เออแล้วสูตรนี้เขาบอกว่าถ้าเสมอให้ข้ามด้วยนะเพื่อนๆถ้าเจอเสมอมาขั้นให้ข้ามทันทีนะฮะออกเก้า สวยเพื่อนๆสามไม้ติดกูขอร้องนะครับ โคตรจะเท่โอ้โหสวยงามอะดรามแท้เย็ดเค กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวนะครับเทคนิคการเล่นบาคาร่าที่ดีที่สุดในยุคนี้ก็ดีเช่นเคยนะเพื่อให้เพื่อนๆนะครับนำไปปรับปรุงนะฮะประยุกต์ใช้กับเทคนิคเดิมที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่นะครับอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆวันนี้จะมารีวิวสูตรนะครับ pattern คู่นะครับเล่นสิบไม้กันอีกเช่นเคยจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลอนชักไพ่ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่นะสนใจนะครับกลุ่มนำเล่นหรือกลุ่มบอกเทคนิคการมองเขาไพ่หรือเทคนิคการเงินดีๆนะครับกลุ่มนำเล่นของเอดมินพารวยนะจ๊ะกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับผมโอเค pattern นี้เป็นยังไงเพื่อนๆสูตร pattern นี้นะครับก็คือเขาจะกำหนด pattern มาให้เราแปดอันเพื่อนๆนะครับประกอบด้วย บี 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 เนี่ยนะ บี บี พี เนี่ยแล้วก็เนี่ยสลับกันเยอะแยะนะครับบอกตอนนี้แม่งไม่หมดแน่นอนนะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ในคลิปนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองดูนะครับผมก็คือมันอธิบายได้ไม่หมดอยู่ดีนะครับโอเคอ่ะระหว่างเล่นไปผมจะบอกแล้วกันว่าเนี่ยเข้า pattern ไหนบ้างนะครับเพื่อนโอเคเราจะต้องจะต้องดูนะครับ สามรอบล่าสุดนะครับดูตรง roadmap แนวตั้งนี้สามรอบล่าสุดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาเปรียบเทียบดูว่ามันเข้า pattern ไหนนะเพื่อนๆแล้วมันจะมีจำแนกผมมาให้อีกสามไม้นะครับเพื่อนๆว่าเราจะเล่นยังไงคือต้องเล่นให้ครบทั้งสามไม้นะครับเพื่อนๆแล้วเราค่อยเปลี่ยน pattern นะครับโอเคมาตรงนี้มาดูกันก่อนเลยนะครับ บี บี พี นะครับสามรอบล่าสุดเป็น บี บี พี ตรงนี้นะครับ บี บี พี ตรงนี้เข้า pattern ที่สองนะครับ บี บี พี นะครับเขาบอกว่าให้เล่น Player Banker Banker นะครับอ่ะตาแรกเราต้องใส่ไปที่ Player ก่อนนะครับถ้าพลาดไม้แรกไม้สองไม้สามก็แทงเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนโอเคนะครับมาไม้นี้ใส่ไปจัดไปยังเสียเป๊ะมาตรงนี้อือสองแต้มขอให้มันจั่วกงกงกับสิบกงกับสิบเป๊ะ จวบข้าวยิ่งบอดไปหน้าเย็ดเคนะครับสวยงามเพื่อนๆตรงนี้เย็ดเคนะครับไม้แรกไม่ fail ว่ะเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับยังอยู่กับ pattern ที่สองกันอีกเช่นเคยนะครับในไม้ที่สองนะเพื่อนๆอ่ะไม้ที่สองครับเขาให้แทง banker นะครับหรือแดงนั่นเองโอเคเพื่อนๆเราจะจะต้องไปใส่หมดทั้งสามไม้เลยนะครับโอเคใส่ไปทั้งสามไม้เลยนะครับผมโอเคตรงนี้ใส่ไปที่ banker นะครับผมโอเคจัดไปนะครับเพื่อนๆมา เออแล้วสูตรนี้เขาบอกว่าถ้าเสมอให้ข้ามด้วยนะเพื่อนๆถ้าเจอเสมอมาขั้นให้ข้ามทันทีนะฮะพออยากให้มีแล้วกันก็ไม่อยากข้ามนะครับโอเคจัดไปเพื่อนๆตรงนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมใส่ไปที่ banker นะจ๊ะ เป๊ะมาตรงนี้เปิดเป็นหน้าสิบกูเกลียดสิบที่สุดแล้วห่อมันแต้มเดียวว่ะกูสองแต้มเย็ดเข้ขอร้องขอร้องขอร้องอื อย่าจั่วแปด <laughs> สวยเย็ดเคตรงนี้เอาอีกแล้วเพื่อนๆนะครับสองไม้แรกเข้าหมดนะสำหรับ pattern ที่สองนะครับยังอยู่กับ pattern ที่สองและไม้สุดท้ายนะครับไม้ที่สามของเราตรงนี้เพื่อนๆนะครับไปกันต่อนะครับ pattern นี้นะครับเขาบอกว่าให้ไปที่ banker เหมือนเดิมว่ะเพื่อนๆนะครับก็คือต้องแทง player banker banker นะครับอยู่ใน pattern นี้นะครับไม้สุดท้ายแล้วนะไม้ที่สามที่เขากำหนดมาไว้ให้ นะครับเพื่อนโอเคจัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะ เป๊ะมาอีก มานะครับเพื่อนจัดไปนะครับตามสูตรนะจ๊ะใส่ไปที่ banker นะครับผมโอเค มาปะใส่กันให้หมดนะครับผม สามสองหนึ่งโอเค นะครับมาดูกันเพื่อนเข้าสามไม้หรือเปล่าวะเฮียแม่งถ้าเข้าสามไม้โคตรเท่เลยนะ โอเคถ้าในกรณีที่เข้าทั้งสามไม้แทงครบทั้งสามไม้แล้วเรามาดู pattern ตาล่าสุดสามตาล่าสุดเหมือนเดิมนะครับว่ามันจะเข้า pattern ไหนนะเพื่อนๆโอเคตรงนี้เป๊ะ ปกเก้า สวยเพื่อนๆสามไม้ติดกูขอร้องนะครับ โคตรจะเท่เพื่อนๆขอร้องละนะครับสามไม้โอเคครบสามไม้แล้วมาดู pattern ใหม่นะครับ pattern ใหม่ไปเลยนะครับ pattern ใหม่ของเราตรงนี้นะครับนับไปหนึ่ง สอง สามตาล่าสุดนะครับจะเป็น พี บี บี นะเพื่อนๆนะจะเป็น พี บี บี นะครับเข้า pattern ที่หกนะครับ พี บี บี นะครับไม้แรกเขาให้ใส่ไปที่ player นะครับเพื่อนๆโอเคใส่ไปที่น้ำเงินนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับและอีกสองไม้เป็นแดงล้วนนะฮะโอเคเหมือนกันเลยนะครับกับ pattern ที่สองก่อนหน้านี้โอเคจัดไป มานะครับเพื่อนๆเปิดไพ่มาตรงนี้ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าอืมเปิดมาหน้าแปดสวยนะครับเปิดมาโอ้โห แปดสามเย็ดที่ส่วนฝั่งนู้นเขาเปิดสองแล้วเขาก็จั่วหก นะครับเย็ดที่แม่งเสียว่ะเพื่อนๆตานี้ช่างแม่มันไม่เป็นไรนะครับผมนะ pattern นี้นะครับ pattern ที่หก นะโอเคไม้ต่อไปเขาบอกว่าลงไปที่ banker หรือแดงนะครับเพื่อนๆอ่ะไม้ต่อไปเขาบอกว่าลงแดงนะครับ <laughs> ใครมีโรคประจำตัวนะครับขาดเหล้าขาดสุราอย่าเล่นนะไม้นี้เพราะว่าเราจะลงแดงนะครับ <laughs> อ่ะจัดไปเพื่อนๆใส่ไปที่แดงนะฮะไม้ที่สองของเรานะครับใน pattern ที่หกนะครับโอเคจัดไป ตึมตึม ตึมตึม ตึมตึมอ่ะสามสองหนึ่งอ่ะเปิดมีดนะครับเพื่อนจัดไปนะกูไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาแบบเปิดไพ่ต้องไปเอามือวาดนู่นวาดนี่บนโต๊ะนะครับโอ้โหโอเคมันสองแต้มเพื่อนเราเท่าไหร่อือหือเราห้าแต้มจั่วกงไป กงไป สวยนี่ยังไงล่ะนะครับผมเย็ดขี้เข้าจริงๆว่ะเพื่อนๆถามจริงนะฮะโอ้โหเย็ดเปียก นะครับผมโอเคเพื่อนๆนะครับ pattern ต่อไปยังเป็นแดงอยู่เหมือนเดิมไม้สุดท้ายนะครับยังเป็นแดงอยู่เหมือนเดิมไม้สุดท้ายนะของ pattern ที่หกนะครับโอเค นะครับ พอครบสามไม้ก็ดู pattern ใหม่นะครับเพื่อนๆมา จัดไปอย่าให้เสีย นะครับผมลุย ลุย นะครับโถมเข้าไปนะครับโถมเฮียอะไรหนึ่งร้อยบาทนะฮะ <laughs> โอ้โหแดงไม่มาเป็นมังกรนะนะตามเขาให้หลักนะครับโอเคจัดไปอย่าให้เสียเพื่อนๆมา โป๊ะเข้ามาตรงนี้อือ โป๊ะเข้ามาตรงนี้อือหกแต้มแล้วมันโอ้โห แต้มมันนำเราอยู่นะเนี่ยถามจริงโอ้โหไปอีกแล้วกู นะครับไปอีกแล้วนะฮะโอ้โหเย็ดเป็ดนะครับโอเคนะครับครบสามไม้แล้วเราก็จะไปเปลี่ยน pattern นะครับเพื่อนๆอ่ะโอเค นะครับเปลี่ยน pattern กันนะครับมาดู pattern ล่าสุดของเรานับไปสามตานะครับนับจากตัว P ตัวล่าสุดนี้ข้างล่างนะครับ พี บี บี เฮ้ยมันต้องเป็น บี บี พี ดิใช่ไหมอ่ะ บี บี พี นะครับ บี บี พี ตรงนี้เพื่อนๆเข้า pattern ที่สองอีกแล้วนะครับเข้า pattern ที่สองอีกแล้วนะจ๊ะ บี บี พี นะครับเขาบอกให้แทง พี บี บี นะครับเริ่มต้นที่ Player แล้วก็ Banker Banker นะครับจัดไปนะครับผมตรงนี้มาเริ่มต้นที่ Player นะครับครบสามไม้เปลี่ยน pattern เหมือนเดิมนะเพื่อนๆโอเคจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาเอาแบบดีๆขอแบบ P ชนะเลยแบบ P ชนะเลยอือเย็ดเคนะครับเป๊ะมาอีกตรงนี้โอ้โห เป๊ะมาอีกตรงนี้อือแย่เปียด โป๊ะเข้ามาห้าแต้ม นะครับจั่วผีไปโอ้โห สวยนะครับเพื่อนๆเย็ดเคตรงนี้นะครับผมเย็ดเป็ด นะฮะ pattern ที่สองของเรานะครับสวยงามไม้ต่อไปลงอะไรนะครับไม้ต่อไปต้องลงแดงสินะนะครับโอเคเพื่อนๆนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ก็จะงงๆนิดหน่อยนะครับเพื่อนสูตรนี้นะใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวแปะไว้นะครับหรือทักมาขอใน Open Chat ก็ได้นะครับมีเพื่อนๆอยู่เยอะแยะนะฮะกดเข้ามาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเพื่อนๆโอเค มาตรงนี้ไม้ท้ายของเราใน pattern ที่สองนะครับใส่ไปที่แดงเพื่อนๆตรงนี้เย็ดแค่ นะครับผมจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มา เปิดมีดมาเพื่อนๆ นะครับ เปะมาตรงนี้มันจั่วหน้าเจ็ดว่ะเพื่อนๆ โอ้โหแล้วจั่วหน้าเอ็ดที่หาย โอ้โหมันป๊อกว่ะเพื่อนๆมันป๊อกว่ะฝั่งเราป๊อกว่ะเย็ดเข้เมื่อกี้กูเล่นแดงแต่กูเสือกไปเชียร์น้ำเงินนะกูหลงนะครับขอโทษนะเพื่อนๆโอเคนะครับเป็นเรื่องสุดท้ายเนาะโอเคนะฮะเย็ดเป็ดขอร้องละนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเพื่อนๆมา ดูเยอะก็ตาลายนะเพื่อนเอาจริง นะครับผมอ่ะจัดไปเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ไป นะครับจัดไปอย่าให้เสียตรงนี้เพื่อนๆมานะครับ ไม้นี้นะฮะเพื่อนรอบสุดท้ายของ pattern นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะฮะเปิดมาตรงนี้ เป๊ะ หน้าสิบกูโคตรจะเกลียดกูเกลียดแม่งชิบหายเลยว่ะ เปิดมาโอ้โหเอ็ดดิ ถามจริงโอ้โหมันสองแต้มนะครับขออะไรได้สูงกว่าสองสูงกว่าสอง คือสูงกว่าสองมึงมีเป็นร้อยเป็นพันใบเลยนะกูถามจริง มึงเลือกที่จะจั่วโกงเหรอ แย่นะครับแบบนี้แย่เพื่อนๆนะฮะ โอเคนะครับ มาดู pattern ใหม่ของเรานะครับนับจากจุดน้ำเงินตรงนี้นะล่าสุดนะครับเป็น พี บี พี นะครับอันนี้เป็นไม้สุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆนะไม้สุดท้ายแล้วนะครับเป็น พี บี พี นะครับ P พี บี พี เนี่ยมันเข้า pattern ที่เจ็ดนะครับผม pattern ที่เจ็ดตรงนี้ นะครับเริ่มต้นด้วย banker นะครับโอเคมาดูกันเพื่อนๆว่า banker ของเราจะแจ๋วหรือเปล่านะครับสูตรนี้ pattern ที่เจ็ดของเราไม้แรกเป็น banker แต่เป็นไม้สุดท้ายแล้วนะที่จะแทงวันนี้นะครับเพื่อนๆโอเคมา เป๊ะมาอยู่ตรงนี้ สองสองนะโอ้โหมันบอดถามจริงอือจั่วกงไปจั่วกงไปจั่วกงไปโอ้โห อย่าจั่วแปดนะมึงสวยนะครับเพื่อนตรงนี้โอ้โหสวยงามอะดรามแท้เย็ดเคนะครับโอเคพอแล้วดีกว่านะครับเพื่อนๆตอนนี้ สูตร pattern คู่เอาเรื่องอยู่นะครับเพื่อนๆนะมีกำไรมาเท่าไหร่ประมาณเดี๋ยวอ่ะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับโอ้ก็เล่นไปสิบไม้นะครับชนะเจ็ดแพ้สามนะครับอัตราความแม่นยำที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงสูงสุดๆนะครับตอนนี้โอ้อันนี้ก็อยู่ที่ แต่ละคนแล้วแหละครับว่าจะมีการเดินเงินยังไงเพื่อที่จะให้กำไรเยอะๆนะครับสูตรนี้มันก็ใช้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกแต่จะสับสนนิดหน่อยสำหรับคนเรียนรู้แรกๆนะโอเคอ่ะก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราจากไพ่ด้วยนะครับอย่าลืมนะกลุ่มน้ำเล่นนะครับใครสนใจเข้ามานะครับไม่ต้องปวดหัวกับข้อไพ่นะกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।